สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนสายๆครับผม นี่เบลก็หมักไก่เสียบเรียบร้อยแล้วคุณติ๋วก็ทำกับข้าวรอทุกคน มีผัดหน่อไม้ ผัดผัก นี่ผักจากเมื่อคืนแล้วก็นี่ หอยนางรมกับเกลือกับแจ่วซีฟู้ด โบไว้พี่น้องยิ้ม ตอนนี้คุณติ๋วก็กำลังทำอะไรเพิ่มเรามาดูกันนะฮะ ทำอะไรเนี่ย
กำลังทอดปลาส้ม
ก๋วยเตี๋ยว ทอดข้าวต้ม
อันนี้ทำน้ำซอสมันก่อน
รู้สึก หลายเมนูอะมื้อนี้
ไม่ทำทีเดียวกินทีเดียว
เพิ่นเห็นอันน่ะกระเทียมเจียวเหลือเด้เพิ่นเลยอยากผัดแม่นบ่
ฮะ
กระเทียมเจียวเหลือแม่นบ่ อันนี้กำลังทำนี่นะทุกคน
เดี๋ยวคั่วหอมเจียวให้มันหอม
กำลังจะทอดปลาส้ม แต่ว่าเราเฮ็ดแบบสูตรแบบ อ่ามีซอสมันหั้นนะ
เป็นน้ำราด
เป็นราดราดมันจะมีรสชาติแบบ ออก บอกหวานๆนิดๆแล้วก็มะเขือเทศนะครับมันจะอร่อยมากเลย อันนี้เจียวหอม
แม่น
หอมเจียวเขาก็เหลือเดี๋ยวมันคืนนี่
อืม ไม่ทำให้มันหอมๆก่อน อันนี้กำลังทำน้ำซอสมันอยู่นะคะ
ไม่ต้องเจียวแบบน้ำมันหลายๆทอดปึ๊บ
บอสบอได้ให้มันนั่น
เราเห็นมันแบบขั่วใส่อ๋อ ต่อตามด้วยมะเขือพริก เป็นน้ำซอสนะครับ แล้วก็เนียนให้มัน ให้มะเขือเขือมันแตกๆนิดๆรู้สึกปวดแขนอยู่เลยนี่
ยาวจะสามสี่นี่
อืมบ่ได้ขุด
เขายังโยกพกไม้ที่เขายังปวด
โอ้ปลูกซ่าคือหยังนี่ มันสิแล้วแต่ต้นอืม
เมื่อยเนาะก็เผื่อแล้วโยกได้มันจะเจ็บคอ
แต่ แต่มันงามเด้อตอนไปตอนเช้านี่ ใส่น้ำอะไรนะ
น้ำมะขามเปียก
โอ้ใส่ฮอดน้ำมะขามเปียกนะ
มันก็ทำให้มันเนียน มันจะไม่แห้ง อืม
สูตรไหนน้อนี่เนาะ
เดี๋ยวให้มะเขือเทศมันละลายก่อน
แม่นเทละลายกับอันนั้น
ให้มันเป็นซอส
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะก็ทักทายกันนะครับวันนี้ก็ขายไก่เหมือนเดิมนะครับทุกคนเดี๋ยวก็เตรียมเสร็จแล้วนี่อันนี้ก็ โครงไก่หมักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือเราก็แช่แช่ถัง ไม่ต้องก็เคลียร์ไก่นะฮะเดี๋ยวต้องตุ๋นไก่ไว้ทุกคนเพราะว่าเขาจะหยุด
ตุ่น
วันนี้สิบสามมกยศนี่ครับวันนี้อาทิรับออเดอร์พรุ่งนี้พรุ่งนี้สิบเอ็ดเนาะ สิบเอ็ดสิบสองส่ง
ใส่น้ำตาล
โอ้ยสิบสองสิบสามเนี่ย ปิดมื้อใดยังบ่รู้เลยนะที่ ทักถามเขาเจ้าอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
บ่รู้ว่าเขาสิรับออเดอร์สิเป็นสิบสองบ่นะแต่เทื่อรับสิบสองก็แล้วเลยบ่
หมายถึงอะไรนั่นเหรอ
รับสิบเอ็ด รับสิบเอ็ดเท่าใดสิบสองเด้ สั่งข้ามมื้อ ก็ลุ้นกัน นี่ก็กลัวไก่ไม่พอขายด้วยกัน ก็สั่งสต็อกไว้ทั้ง ซี พี แล้วก็ทั้งเบทาโกด้วยนะครับ แต่ ซี พี ก็จะแพงกว่าตรงโครงไก่ นิดหน่อยนิดหน่อยต่างกันนิดเดียวนะราคา ก็จะมี
แล้วแต่ช่วงนั้น
บางอย่างถูก สลับกันทุกคน บางอย่างเบทาโกก็แพงกว่า นะครับ เบียร์ก็เลยสั่งแบบสลับกัน อืมแสบตามาเลย
ใส่ซอสแบบหวาน
อืม คนละบ่ายสองมาลงมา
ๆนะ
ลงบ่ายสองหมดละ แล้วมันนี่อากาศครึ้มมันนี่ขายดีได้มั้ยเนี่ย ครึ้มๆเนี่ยนี่ วันนี้ก็ครึ้มๆทุกคนไม่แดด ไม่แรงมากแดดอยู่
เปรี้ยวหวานเนาะซอสนะคะ
อืม
ใส่ซอสหน่อย
เรียบร้อย ต่อไปก็จะทอด ปลาส้ม นี่ทุกคนนะฮะเนาะ ก็คลิปนี้ไปก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อทุกคนนะ วันนี้ก็กินเมนูนี้เลยนะครับนี่ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ผัดหน่อไม้แล้วก็ผัดผักแล้วก็ทอดปลาส้มทุกคน นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ